3 ปีก่อนผมมีโอกาสเดินทางไปที่ปรากเพื่อที่จะไปเสพงานศิลปะของเดวิดโกนี่ เป็นรูปปั้นประติมากรรมผู้ชายสองคนยืนหอบหำฉี่นั่นเป็นงานศิลปะที่ประทับใจผมอย่างไม่รู้ลืมเลยทีเดียว บอกได้เลยว่าผมนำวิธีการนั้นมาใช้ชีวิตมาดำเนินชีวิตในการทำไร่ของผมจนทุกวันนี้ ผมได้รับอิทธิพลจากงานศิลปะล้วนๆปีนี้ถ้าเกิดผลผลิตผมดีนะก็รายได้ดีผมจะเดินทางไปเสพงานของเจมี่ให้ถึงที่เลย ผมจะไปยืนกำลังคุยแล้วก็ขอให้น้ำพุ่งใส่งานศิลปะของเขาให้ครบทุกชิ้นเลยมันจะทำให้จิ๋ม400 อันดูมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นเมื่อเสริมแต่งเข้าไปด้วยงานศิลปะของผมซึ่งก็คือการเคลือบด้วยน้ำมันขาวขุ่นของผมชนิดที่ว่าภาพเขียนโมนาลิซาเนี่ยราคาตกทั่วภาค ฟังดูเหมือนผมเนี่ยเสือกไปทุกวงการไม่ว่าจะเป็นวงการเพลงวงการศิลปะคือเหมือนผมรู้ไปหมดสักอย่างแต่จริงๆเนี่ยผมเสพทุกอย่างจริงๆผมไม่ใช่คนที่จะเอาเวลาไปนั่งจิบกาแฟกับคนในยุคเดียวกันคุยถึงเรื่องการเมืองที่สกปรกเหมือนจิ๋มไม่ได้วางมาสัก8 เดือนนั่นเป็นสิ่งที่ผมสนใจผมสนใจงานศิลปะผมฟังเพลงร็อกและผมก็อ่านหนังสือแบบ SM อะไรพวกนั้นหลายคนบอกว่าผมเนี่ยคุยตลอดเวลาเลยแต่บอกได้เลยว่าผมไม่เคยทำให้จิ๋มใครต้องเดือดร้อนงานศิลปะของเจมี่เป็นงานศิลปะที่สามารถปลดความเป็นชายในตัวผมได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งเรดดี้วูดเลยผมยอมรับเลยว่าผมเป็นคนที่มีหำรีบเล็บผมทำบอยสีขาวมันเป็นงานศิลปะของผมที่ผมทำได้ง่ายดายที่สุดและผมก็อยากจะบอกให้พวกที่ชอบเป็นคอมเมนต์ยูทูบว่าการที่เป็นคนแรกจะทำให้หำใหญ่ขึ้นมันเป็นความเชื่อที่ตลกสิ้นดีต่อให้คุณหำใหญ่มาจากไหนก็จะสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องการแค่ซอกเล็กๆเพื่อเป็นที่ซุกหำ